สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวพิมชมพูร้องกองปราบถูกเบี้ยวค่าจ้าง ทำกับข้าว300กล่องบริจาคโรงพยาบาล พิมชมพูดาราสาวร้องกองตำรวจกองปราบถูกเบี้ยวเงินค่าจ้างทำข้าวกล่อง300กล่องบริจาคโรงพยาบาลวันส่งคนจ้างมาพร้อมนักการเมืองถ่ายรูปเสร็จขึ้นรถกลับไม่จ่ายเงิน 12,000 บาท จากวันนี้นะครับที่กองบังคับการปราบปรามหรือบกป.นางสาว อรสาสาวิจิตรหรือพิมชมพูนักแสดงสาวพร้อมทนายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามหลังถูกชายอ้างเป็นนักการเมืองพรรคการเมืองแห่งหนึ่งสั่งข้าวกล่องจำนวน300กล่องมูลค่า 12,000 บาทเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ระบุให้ไปส่งข้าว กล่องที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วมีการชักชวนให้ผู้เสียหายถ่ายรูปร่วมกับนักการเมืองหลังจากนั้นได้ขับรถหลบหนีโดยไม่ยอมจ่ายเงินค่าอาหารต่อมาได้มีการทวงถามแต่กลับถูกบ่ายเบี่ยงโดยตลอด นางสาวอรสากล่าวว่ารู้จักกับนาย พร ภาวิทย์ นะครับมาตั้งแต่ปีที่แล้วผ่านทางเพื่อนหลังตนไปเป็นพรีเซนเตอร์เป็นการรู้จักกันแบบผิวเผินต่อมาหลังมีการระบาดโควิด -19 ไม่มีงานแสดงจึงผันตัวมาเปิดเพจรับทำข้าวกล่องขาย กระทั่งเมื่อวันที่ 27 ตุลา 2564 นายพลวิทย์ได้ติดต่อตนผ่าน Facebook เพื่อรับจ้างทำข้าวกล่องจำนวน 100 กล่องราคา 4,500 โดยอ้างว่าจะนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นายพรพวิทย์ได้สั่งข้าวกล่องมาอีก 300 กล่องเป็นเงิน 12,000 บาทให้ไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งในวันนั้นนายพรพวิทย์ได้เดินทางมาพร้อมกับนักการเมืองที่มีชื่อเสคนหนึ่งเพื่อถ่ายรูปการบริจาคอาหารแล้วจากนั้นได้ขึ้นรถออกไปโดยไม่มีการจ่ายเงินโดยอ้างว่าพรรคการเมืองจะเป็นคนจ่าย ซึ่งมีการสอบถามไปยังเสคนดังกล่าวที่ร่วมถ่ายรูปในวันนั้นก็ได้รับคำตอบว่าได้มีการจ่ายเงินมาให้นายพรพวิทย์เรียบร้อยแล้วแต่นายพรพวิทย์กลับไม่นำเงินมาให้ตนโดยอ้างว่าให้รอรับเงินในวันที่ 30 กรกฎาคม 64 แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินโทรไปก็ไม่รับสายทั้งนี้อยากวอนให้สถานการณ์เช่นนี้ไม่ควรจะมาหลอกเนื่องจากตนเองก็ได้รับผลกระทบจากการไม่มีงานแสดงจนต้องนำเงินมาลงทุนทำข้าวกล่องแต่ก็ยังมาถูกหลอกซ้ำแบบนี้อีก เอาสถานการณ์ แจ้งข่าวนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ